เจาะข่าวเตือนภัยวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นอุทาหรณ์ครับจากชายวัย 48 ปีที่นั่งกินหมูดิบแล้วปรากฏว่าหมูเนี่ยเกิดติดคอล้มฟุบไป หมดสติเสียชีวิตครับ เจาะข่าวเตือนภัยวันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านเป็นร้านค้าแห่งหนึ่งครับอยู่ในซอยวิทยุการบินครับที่ตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่ชายคนนี้อายุ 48 ปีนั่งอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนครับกำลังกินอะไรบางอย่างในถุงที่ถืออยู่นะครับแล้วสักพักหนึ่ง มีอาการเหมือนกับอาหารเนี่ยติดคอครับพยายามที่จะขย้อนออกแต่ว่า ก็ไม่สำเร็จครับจนกระทั่งล้มฟุบลงไป หน้าเนี่ยทิ่มลงไปนอนเสียชีวิตอยู่ครับ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 21:30 น.ของคืนวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานี่ฮะ โดยหลังจากที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการได้เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับพบว่าในมือของผู้เสียชีวิตนั้นยังถือถุงพลาสติกและมีเศษหมูดิบเนี่ยตกกระจายเกลื่อนโต๊ะครับ ขออภัยครับตกกระจายเกลื่อนอยู่ที่พื้นครับส่วนบนโต๊ะม้าหินอ่อนเนี่ยก็พบมีข้าวแกงวางอยู่1ถ้วยครับเบื้องต้นนั้นไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยของการถูกทำร้ายและไม่มีเอกสารติดตัวแต่อย่างใดนะครับ ทางด้านนายสิทธิกรอายุ 35 ปีซึ่งเป็นผู้พบศพผู้เสียชีวิตก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าตัวเขาในขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็เห็นผู้เสียชีวิตนอนอยู่กับพื้นจึงวนรถกลับมาดูแล้วก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วครับ
พี่มาเจอนี่คือเขาอยู่พี่ยังไงคะ
อ๋อเขานอนสภาพนี้อยู่แล้วครับพอดีผมขี่รถเลยไปแล้วพอเห็นพอดีก็เลยวนกลับมาดูแค่นั้นนะครับ
อ๋อคือพี่ขี่รถผ่านแล้วก็คือเห็นก็เลยกลับวนกลับมาดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคนนี้พี่เคยเจอไหมคะ
คนนี้ก็รู้จักกันทั้งซอยอะครับเขาก็เดินอยู่เนี่ยตลอดแหละครับ
อ๋อเขาเดินอยู่ในซอยอย่างเงี้ย
ใช่ครับเขาอยู่รู้จักกันทั้งซอยครับ
เขาบ้านอยู่แถวนี้เหรอคะหรือว่า
ต้องถามไหมพี่เมย์บ้านเขาอยู่หลังซอยปะ มันบ้าน เขาเป็นคนไม่มีบ้านครับเขาอยู่กระต๊อบ บ้านหลังข้างหลังครับ
ซึ่งในเบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตน่าจะกินหมูดิบแล้วก็เกิดติดคอทำให้เสียชีวิตโดยหลังจากนี้จะส่งร่างของผู้เสียชีวิตไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชครับเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตต่อไปแล้วก็ติดตามประสานกับทางญาติเพื่อให้มารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนากันต่อไปด้วยนะครับ